เอาอีหยังอีกคือยังหลายอยู่
ห้ำหลายคักบ่พี่น้องบัดนี้
เอ้ย
แสดงว่าหมูอึดเด้อหมูบ่มีกินห้ำนี่
เอาแต่เก่าช่วงเดือนนี้เฮาได้ซื้อห้ำมันโรงสีใหญ่บ่ยาย
แม่น ปีนี้ห้ำหลายคันหมูบ่หลายนี่คันเห็นห้ำอังๆยังสิแสดงว่าหมูบ่หลาย
เออ นี่ครับการวิเคราะห์ของอันสมัยเก่าเขาเจ้าสิเบิ่งห้ำเนาะเออ
เออ <laughs>
คันห้ำหลายนะครับห้ำเบิ่งพุ่นน่ะแต่บัดนั้นก็ยังสิเอามาส่งอยู่
อืม
เอ้ยเพื่อนสมาชิก
ยังโทรแซวๆอยู่อยากเอาห้ำมานั่นยายว่ามันอังมันสิขิว
เออบ่อยากเอาไว้โดนเด้
เออ
ห้ำนี่อย่าเอามาอย่าเอามาทับมัดอันนั้นก็ไว้โดนนะครับ มันสิเกิดอันเชื้อรานะครับ
ต้องเอาซุ่มเอามาก่อนออกมาผสมก่อน
ไมโครทอกซิน นะครับ สารพิษไมโครทอกซินนี่อันตรายนะครับ ผมเห็นเพื่อนสมาชิกหลายคนเพิ่นลงให้ให้เบิ่งอยู่ว่า มันมันเกิดการเกิดผลเสียกับแม่พันธุ์หลายอีหลีนะครับ ก็เลยบ่อยากเอามามาถมกันไว้โดนนี่ล่ะคันบ่ซอยก็โอ้ยจังใดล่ะ อันผู้เอามาส่งก็ได้ลงสีรายย่อยนะครับ อันตะกี้นี่ว้ายจะได้ขอร้องเอามาส่งเดี๋ยวนี้ขอร้องว่าจะฟ้าวออกมา
ของหมูนาเริงก็หลายอยู่เดี๋ยวนี้ผู้ใดอยากได้ไปซอยเพิ่นแหน่
เออ อันถามมาแน่เด้อครับผู้ใดอยากได้ห้ำอันเด้อทางหนองบัวลำภู
โลละหกบาท
เออโลละหกบาทเท่านั้นเด้ห้ำห้ำดีอยู่เด้
อืม
ห้ำอ่อนห้ำอันนั้นดีอยู่
อืม งามงามอยู่
งามอยู่นี่นะครับ
ว่านก็โทรมาว่าโอ้อย่าฟ้าวออกมาต่อห้ำยายมันแน่นอยู่
แนนตัวเนาะพุทธะ
<laughs>
แถวทางในนะครับต้องเฝ้าออกมาเพราะว่าเขามาก่อนนะครับพุทธะคันห้ำหลายแสดงว่า หมูหมูบ่หลาย
อืม
ถึงหมูบ่หลายถึงงัวบ่เป็นราคา
<laughs>
เออปีกายปีก้อนนี่งัวเป็นราคาอันคนเลี้ยงงัวก็ซื้อห้ำไปเลี้ยงงัว
เขาเจ้า ซื้อไปให้หมูให้ห้ำให้งัวกิน
เออย่านตะบ่ใหญ่
ปีนี้บ่ได้กินห้ำละงัว <laughs> บ่เป็นราคา
<laughs> ปีนี้ก็ งัวบ่เป็นราคาก็ห้ำกันเหลือบ่ทีนี้ครับ
<laughs>
คนเลี้ยงหมูก็น้อยแล้วเนาะซุมื้อนี้รายย่อยเฮานี่ถือว่าน้อยแล้วคันสิเหลือหลายปานนี้ปกตินี่สิบ่นั่นหลายปานเด้หรือเขาเจ้าเปลี่ยนมาเลี้ยงหัวอาหารบ่ฮึแม่
เออ กระเทิงใส่อาหารสำเร็จนำล่ะมันทันใจ
เออนะครับ แต่แสดงว่าบ่มีแม่พันธุ์ส่วนมากแม่พันธุ์นี่เขาเจ้าสิเลี้ยงห้ำ
เออแม่พันธุ์บ่ค่อยมี
เออแต่หมูขุนนี่เขาเจ้าเลี้ยงอาหารสำเร็จอยู่แล้วล่ะเนาะ
อืมผู้ใส่ห้ำก็ใส่อยู่
อันนี้ก็บ่ได้กินห้ำนะครับ อันนี้ก็อาหารสำเร็จคือกันนี่นะโอ้ใจเร็วเนาะนี่นะเทิงใหญ่เทิงโครงสร้างดีเนาะซุมนี้งามอยู่ช่วงนี้ก็ยังบ่ได้คุมอาหารครับใส่ให้เขาอันใหญ่เขากินเก่งไว้ก่อน
กินเบิดมื้อโลด
เออให้กินเบิดมื้อเลยซุมนี้ <laughs> ให้เขาใหญ่ก่อนนะครับค่อยสิมาเบิ่งเรื่องคุมอาหารอีกเทื่อนึงมีแต่นี่แหละครับมีแต่แม่พันธุ์นี่แหละครับที่กินห้ำเป็นหลักเนาะเออแต่ก็บ่แม่นว่า
ว่าอาหารก็บ่ให้ขาด
เออมื้อละจักโลก็แม่แม่ให้